ฟิวเจอร์บอร์ดนี้อยากแกะง่ายก็ต้องทาน้ำมันนะครับ แล้วก็เรากดไว้นิดนึงในตำแหน่งที่ center นะครับ แล้วก็ ทับตัวนี้ไปก่อนนะครับ ทับตัวนี้ปล่อยมันไหลลงนะฮะ ถ้าเทข้างๆก่อนนะฟิวเจอร์บอร์ดนี้จะเคลื่อนนะครับ เราจะแกะมาใช้งานได้อีกนะ นี่เป็นการประยุกต์ใช้ ถ้าเป็นแผ่นเหล็กเคยใช้แล้วแกะยากก็ต้องใช้ฟิวเจอร์บอร์ดมันจะง่าย แล้วก็ เทไปเรื่อย จนเต็มแล้วไล่ฟองอากาศนะครับไล่ฟองอากาศเหมือนกระถางทั่วไปแล้วก็มาขัดมัน อันนี้น่าจะได้แกะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้มันก็เย็นนะ ส่วนผสมปูนก็เป็น เหมือนกระถางทั่วไปนะครับ เป็น ทรายละเอียดผสมกับปูนโครงสร้างปูนก่อด้วยเพื่อให้มันเนียนไล่ฟองอากาศง่าย อัตราส่วนก็แล้วแต่นะครับ เอาเข้มๆหน่อยก็ได้ แล้วค่อยปรับลดลงมา ถอดก้นมันออก น่าจะไม่ยากนะ มันก็จะเป็นฐานมันอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราจะแกะพิมพ์ในก่อน ให้เอาเหล็กข้างในนี้ออกที่กั้นฟิวเจอร์บอร์ดเมื่อวาน มันจะออกไม่ยาก เราก็จะคลายน็อต เลือกถอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ตามที่เราประกอบเมื่อวาน ถอดน็อตออกให้หมดแล้วก็มาเคาะมุมเคาะนะ